นะฮะซึ่งใช้เวลาสั้นมากแค่ชั่วโมงละหนึ่งนาทีครึ่งก็คือเก้าสิบวินาทีเท่านั้นเองนะฮะซึ่งจะคลายกล้ามเนื้อที่มีปัญหาได้นะฮะอ่ามาทำพร้อมกันท่าที่หนึ่งนะครับเราจะยืดกล้ามเนื้อคอซึ่งกล้ามเนื้อคอมีเยอะมากสิบสองมัดเลยนะฮะเราจะยืดกล้ามเนื้อที่มัดที่ชอบมีปัญหาก็คือไอตัว levator scapulae กับ spina capitis เนี่ยไอตัวสองตัวนี้ชอบมีปัญหานะฮะอ่าต้องการยืดข้างซ้ายต้องการยืดข้างขวาเราจะกางแขนข้างซ้ายไปเก้าสิบองศา นะครับแบมือขึ้นนะครับหมุนศีรษะมาทางด้านซ้ายเก้าสิบองศา โค้งมือจับศีรษะฝั่งตรงข้าม อ่า อ่าแล้วก็กดศีรษะลงให้หน้ามองรักแร้เอาเวลากดเนี่ยตัวตัวไม่ต้องมานะมาแค่มือดึงลงมา อ่ากดในแนวดิ่งลงมาให้ตึงที่สุดเท่าที่เราทำได้ถ้าใครทำถูกต้องเนี่ยจะตึงตั้งแต่ฐานบ่าขึ้นถึงฐานต้นคอ เอาตึงที่สุดเลยนะค้างไว้สิบห้าวินาที ยกแขนข้างไหนก้มหน้ามองรักแร้ข้างนั้นและอีกมือจะยกทำไมอีกแขนจะยกทำไม ยกแขนข้างไหน อ่าก้มหมุนหมุนคอเข้าหารักแร้ข้างนั้นอ่าหมุนหมุนหมุนคอหมุนคอคืออย่างนี้อ่าแล้วก็โทษนะครับแล้วก็อ่ากดกดลงกดลงโทษนะครับ
ท่าเหมือนท่าเต้นเลย
หมุนนิดนึงอ่าแล้วกดลงกดลง
อาจารย์ มันเมื่อยแล้วบอกอาจารย์
อ่าไว้ตรงนี้ ถ้าใครทำถูกต้องจะตึงที่ฐานคอมากที่สุดนะฮะ ต้องค้างไว้อย่างน้อยสิบห้าวินะหลังจากที่ตึงสุดแล้วปุ๊บนับหนึ่งถึงห้าในใจแล้วก็ปล่อยเหตุผลที่ต้องค้างไว้สิบห้าวิเนี่ยเนื่องจากว่ากล้ามเนื้อคนเนี่ยมันก็เหมือนกับหนังยางถ้าคุณดึงแล้วปล่อยเนี่ยมันจะดึงเด้งกลับเข้าที่คุณต้องดึงแล้วค้างไว้มันจะคลายตัวคงที่นะครับอ่ะลองเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง อย่าลืมนะต้องหมุนคอด้วยนะหมุนคอหมุนคอให้เดี๋ยวก็เดี๋ยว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 หมุนคอให้ได้เก้าสิบก่อนนะครับแล้วก็กดลงในแนวดิ่งให้หน้ามองรักแร้อย่าออกแรงบิดบิดศีรษะนะศีรษะปล่อยนี่แหละแล้วก็ใช้มือเนี่ยเหนี่ยวลงตรงๆในแนวดิ่ง
มือมือ มือเกลือ มือกลาง มือไม่แผ่ออกมา
ออกแรงที่มือเท่านั้นนะครับ
เขาแบนแล้วแล้วเขาถึงทำนี้
นี่
อ่าใช้ออกแรงให้มือกดลงไปอ่ะของพี่ของพี่ต้องข้างนี้ต้องเปลี่ยนแขนนะครับเปลี่ยนแขน เปลี่ยนแขนแล้วหมุนคอเข้าหาเข้าหารักแร้ตรงนี้แล้วก็โค้งจับปุ๊บอ่ามุมนี้เลยกดลงอ่า ยกแขนข้างไหนดมรักแร้ข้างนั้น คิดง่ายๆยกแขนข้างไหนดมแล้วเนี่ยมันต้องมันต้องยืดทุกชั่วโมงเลยนะเพราะอะไรเพราะว่าเราเกร็งชั่วโมงนึงเนี่ย ถ้าเราไปยืดตอนเย็นทีเดียวเนี่ยคุณเกร็งมาแล้วแปดชั่วโมงเนี่ยยืดเนี่ยมันคลายไม่หมดแต่ถ้าเราเกร็งเกร็งแล้วยืดเกร็งแล้วยืดทุกชั่วโมงเนี่ยมันก็จะคลายได้นะจริงๆถ้านานกว่าสิบห้านาทีก็จะดีนะแต่ว่าอย่างน้อยสิบห้าวินาทีอย่างน้อยสิบห้าวินะฮะนี่คือขั้นต่ำท่าที่หนึ่ง ท่าที่สองไล่จากคอก็มาสะบักอาหารหลังนิดนึงครับ สะบักคือตรงนี้ อันนี้คือกระดูกสะบัก กระดูกสะบักนะฮะกล้ามเนื้อสะบักคือกล้ามเนื้อที่วิ่งตรงระหว่างนี้ มันจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งเวลามันเกร็งเนี่ย เนื่องจากเรายกหัวไหล่เนี่ย มันก็จะมีอาการปวดร้าวขึ้นคอ ปวดร้าวลงไหล่ แล้วถ้าเป็น part ล่างจะปวดร้าวลงแขนมือชาเลยนะฮะ คนไข้มาส่วนใหญ่จะมือชา ก็เป็นนวดแผนโบราณหมอนวดก็นวดแขนนะ <laughs> แต่ไม่ได้เกี่ยวกับแขนเลย เพราะมันเกี่ยวกับสะบักทั้งนั้นเลยนะฮะคราวนี้การยืดสะบักทำยังไง อ่ะหันหน้าครับ ต้องการยืดข้างซ้าย เราจะเอาแขนข้างซ้าย ล็อกคอไว้ขนานกับพื้น เบาๆนะครับล็อกหลวมๆนะวันนี้นะ แล้วแขนข้างหนึ่งกำหมัดตั้งฉาก เอาข้อมือคล้องข้อศอกแล้วงัดมา ออกแรงที่แขนที่งัด ถ้าใครทำถูกเราจะตึงตั้งแต่หัวไหล่ลงมาถึงกลางสะบัก พยายามยกแขนให้สูงตั้งแต่ เก้าสิบ องศาขึ้นไป ถ้าใครเอาไปแนบนมเนี่ยมันจะไม่ตึงนะเราก็ยกแขนให้สูงขึ้น เพื่อที่จะดึงแนวเส้นกล้ามเนื้อเนี่ยให้มันยืดออกไป ค้างไว้ สิบห้า วิ แล้วก็ค่อยๆปล่อย ทุกท่าที่ทำห้ามกลั้นหายใจนะครับ หายใจปกตินะ อ่า อ่าลองเปลี่ยน อ่าลองเปลี่ยน อ่าทุกคนลองเปลี่ยน เปลี่ยนข้าง พอเปลี่ยนปุ๊บหลายคนเป็นไง เปลี่ยนสิ เปลี่ยนสิ อย่าสับสนทางสมองสินะ ต้องการยืดข้างไหนเอาข้างนั้นล็อกคอ อีกข้างหนึ่งกำหมัดตั้งฉากงัด คือเจ็บหัวไหล่ก็ต้องมาดูว่าปัญหาคืออะไร ไม่ได้แปลว่าอะไร ต้องตรวจดู แสดงว่าหัวไหล่อาจจะมี injury อะไรบางอย่าง ก็ต้องมาเช็คดู บางคนจะมีถ้าใครมีมีรอยรอยโรคเดิมเนี่ย